สวัสดีค่ะ ช่องเอาที่สบายใจนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวค่ะ เคาน์เตอร์นะคะ เคาน์เตอร์ร้านค้านะคะ ก็มีเพื่อนคนนึงนะคะ มาคอมเมนต์แล้วก็บอกว่าให้รีวิวเคาน์เตอร์ให้ดูหน่อยนะคะ แล้วก็รีวิวชั้นขนมเลให้ดูหน่อยนะคะ วันนี้เราก็เลยมาทำตามที่เพื่อนบอกแล้วนะคะ ค่ะ มาดูเลยค่ะ เคาน์เตอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ของที่เราสามารถวางได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะวางนะคะ ก็จะมี1ชั้น 2ชั้น 3ชั้นนะคะ 4ชั้นกับข้างบนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สามารถวาง สิ่งของอะไรก็ได้ที่แบบว่าคนมองเห็นได้ง่ายๆนะคะ ของเราก็ไม่ค่อยมีอะไรก็มีกระดาษทิชชู่ มีปากกาดินสอถุงเท้านะคะ ค่ะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะมี 1 2 3 ชั้น แล้วก็ชั้นที่4ก็จะเป็นข้างบนนะคะ อันนี้เราก็ใช้วางพวกยาค่ะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆจะวางเป็นพวกหมากฝรั่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ส่วนมากเขาก็จะวางกันประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วก็ไปดูจากร้านคนอื่นมาในเซเว่นเขาชอบวางยา พวกยาสามัญประจำบ้านเนาะค่ะ เราก็เอามาวางพวกถ่านไฟฉายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่นะคะ ถ้าวางออกมาสวยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ จะจัดวางแบบไหนนะคะ จัดวางที่สะดุดตาโดดเด่นแล้วก็หยิบง่ายเนาะค่ะ เป็นสินค้าแบบเล็กๆแบบว่าแบบมันเล็กเกินอะนะคะเป็นแบบมันไม่ค่อยแบบไม่รู้จะวางยังไง วางอย่างนี้อ่ะดีแล้วเนาะ แล้วแต่มุมมองเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ทางฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาก็จะเหมือนกันเลยนะคะ 1 2 3 4 นะคะ ฝั่งนี้เราก็ไม่ได้วางอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้เก้าอี้อีกตัวหนึ่งค่ะ มานั่งทานข้าวนะคะ นั่งเล่นได้นะคะ เวลาร้านเราเป็นร้านธงฟ้าเนาะเราก็จะรับสแกนบัตรตรงนี้อะค่ะเราก็จะมีเก้าอี้ตัวหนึ่งมาขวางไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปที่ผ่านมาก็จะเห็นเก้าอี้ตัวหนึ่งนะคะแต่เปิดวันนี้เราขยับออกนะคะเพื่อจะได้ ถ่ายทำคลิปเคาน์เตอร์ให้เพื่อนๆดูได้ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเรามาดูด้านในนะคะ ด้านในเคาน์เตอร์นะคะ ก็จะ ประมาณนี้ค่ะ เราเปิดให้ดูนะคะว่าเราใส่อะไรบ้างนะคะ ก็จะมีบุหรี่นะคะ มีบุหรี่ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นด้านในแล้วก็ใส่อะไรก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะ ใส่อะไรที่สำคัญเอกสารอะไรของเราก็ได้นะคะ เวลาเข้ามาตรวจอะไรเราก็หยิบง่ายๆเอาไว้ตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆเป็นเอกสารพวกใบพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะใบอนุญาตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องของกล้องวงจรนะคะ พอดีพ่อบ้านเขาเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ เป็นกล่องของกล้องวงจรนะคะ เขาจะไม่ให้ปิดสนิทนะคะเขา <laughs> พ่อบ้านเขาทำแบบนี้เพราะว่าจะได้ให้แบบความร้อนมันระบายอะค่ะกล่องจะได้ไม่เสียเขาก็เลยเอา <laughs> เทคนิคของเขาอะค่ะเขาให้มันมีแบบไม่ต้องปิดสนิท <laughs> ค่ะอันนี้ก็จะเป็น กล้องวงจรของเรานะคะ ข้างบนก็จะมีกล้องตัวหนึ่งนะคะ ไว้ จ่อลงตรงที่เคาน์เตอร์เลยค่ะตรงที่เราเก็บเงินกับลูกค้านะคะเพื่อนๆค่ะ มาดูด้านล่างนะคะ ค่ะด้านล่างก็จะประมาณนี้ค่ะ 1 2 3นะคะ3ชั้นนะคะ ตรงนี้เราก็ใช้วางเอกสาร พวกบิลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ บิลพวกใบราคาเงี้ยค่ะแล้วแต่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ใบ ซื้อของค่ะที่เราเก็บไว้ทำบัญชีนะคะ ค่ะ แล้วมาเปิดดู เก๊ะเงินนะคะเพื่อนๆไม่เคยเปิดให้ใครที่ไหนดูเลย <laughs> ให้เพื่อน ใน YouTube นี่แหละค่ะเป็นคนแรกนะคะเนี่ยค่ะ ลิ้นชักมันจะแบบ ยังไงล่ะไม่ค่อยปลอดภัยหน่อยนะคะเพื่อนๆมันแบบ มันใกล้ชิดตรงที่แบบลูกค้าเห็นเกินไปนะคะบางทีเราก็ไม่ได้หยิบ ใบพันใบ500ใบใหญ่ๆไว้ในลิ้นชักนะคะเราก็จะเอาติดไว้กับตัวนะคะเพราะว่ามันปลอดภัยสำหรับเรานะคะบริหารร้านจัดการเองแล้วก็เดินเข้าเดินออกนะคะบางทีก็ไม่ได้นั่งกับเคาน์เตอร์เนาะค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะนี่ค่ะ ค่ะ เราก็เก็บเรียบร้อยนะคะ ไม่มี <laughs> ใบนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตังเหรียญนะคะ เราก็จะเก็บไว้ไม่ค่อยเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ ค่ะ ส่วนมากจะเก็บไว้กับตัว ก็จะประมาณนี้ค่ะ ลิ้นชักก็เปิดออกสุดได้แค่นี้เองค่ะ เพื่อนๆ ไม่ค่อยอันนั้นไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือด้านในนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็จะทำเป็นมุมพอดีพอดีเลยค่ะ เป็นมุมได้น่ารักพอดีเลยค่ะ หันหน้าหาลูกค้าแล้วก็ข้างหลังแล้วก็พิงผนังค่ะ พอดีเลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆก็คงอยากจะถามอีกต่อไปนะคะว่าซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะคะ ตอนนั้นช่องเอาที่สบายใจนะคะ ซื้อมาประมาณ3ปีนะคะ ก็ราคาอยู่ที่13,000นี่แหละค่ะ 13,000 บาทค่ะ เพื่อนๆ สั่งทางบริษัทเลยนะคะ แล้วบริษัทเขาก็ขนมาส่งที่ร้านเลยนะคะ น่าจะ13,000นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ประมาณ3ปีที่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นเคาน์เตอร์ขนาดเล็กนะคะ ไม่ใช่ขนาดใหญ่นะคะ ความสูงก็ประมาณ เอายังไงดีล่ะ ความสูงก็ประมาณเท่าหน้าท้องเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆ เท่าหน้าท้องเราเลย หน้าท้องเรานะคะ ค่ะ ความสูง ความกว้างก็ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ก็พอดีค่ะสำหรับร้านเล็กๆนะคะ จัดร้านได้สวยนะคะ ถ้ามีเคาน์เตอร์สักตัวนะคะ ก็จะดูดีขึ้นมาค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะ เพื่อนเขาก็บอกว่าให้ไปรีวิวชั้นเลให้ดูหน่อยนะคะ ตามไปเลยค่ะ นี่ค่ะชั้นเล ชั้นเลก็จะมีขนาด 1 2 3 4 5 6 6 ชั้นนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็สามารถใส่ได้หลายราคานะคะ ราคา 20 บาทนะคะ 20 บาท 10 บาท 5 บาทนะคะ ค่ะ แต่เราก็ใส่ไม่หมดหรอกค่ะ อันนี้ขอทางบริษัทเขาไปนะคะ เขาก็ให้มานะคะ มุมนี้น่าจะมืดค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ชั้นเล สูงมากเลย <laughs> แต่ก่อนเป็นชั้นเล็กๆนะคะ สูงเกิน <laughs> ค่ะ ยังไงเราก็มาทำตามใจที่เพื่อนเม้นมาแล้วนะคะ มีอะไรก็เม้นมาบอกมาแชร์กันนะคะ เพื่อนๆเราก็เป็นร้านขายของชำเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน ทั้งที่เป็นเจ้าของแบรนด์และไม่ใช่เจ้าของแบรนด์เนาะค่ะ ยังไงก็ สู้ๆนะคะ ร้านขายของชำด้วยกัน ถ้าเรา ใจเราไม่สู้ก็คิดแต่ถอยแต่ถอยบางทีมันก็ ไม่ประสบความสำเร็จเนาะค่ะ เราได้ลงมือทำแล้วเราก็ทำให้สุดๆไปเลย ค่ะยังไงก็ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องYouTube เอาที่สบายใจนะคะ ก็เป็นร้านขายของชำนะคะ มีอะไรก็มาพูดมาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าจะเป็นคลิปอะไรดีนะคะ ก็จะวนเวียนวนเวียนอยู่แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆสั่งของขายของนะคะของ <laughs> นะคะวนเวียนกันไปค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ